สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า มาปลูกดอกไม้ ถึงเวลาปลูกดอกไม้แล้วเด้อจ้า ไปปลูกดอกไม้กันนะคะ พุทโธนะโมสังโฆเบิงเป็นดอกจังซี่ละจ้า ซื้อมา แต่บ่รู้ว่ามันสิเป็นสีหยังมันบ่แม่นมันบ่แม่นเป็นสีอยู่ในนี่ดอก อาจจะเป็นสีคือจังซี่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นสีขาวเลยก็ก็ได้ เพราะว่าเขาบ่ได้เขียนไว้ มันคงสิแบบว่า mix กันมาเด้อปะปะปนกันมาเด้อจ้า มาปลูกดอกไม้กันจ้า มาเด้อ เบิ่งดู ฉันจะใช้กระกระแสจิตของฉันให้ดอกไม้ฉันสวยๆนะคะซัมเมอร์นี้ปลูกให้ปู่นะจ้าปู่เพิ่นบ่อยู่แล้ว เบิ่งเอาของเก่าปู่ออก อันนี้เก็บไว้ให้เรา ต้นนี้เก็บไว้ให้ปู่อยู่ อ่า อันนี้เน้นเน้นอันนี้นะจ้า นี่แหละ เน้นดอกอันนี้ปะเนี่ย ทั้ง ทั้งไอ้นั่นเลย ทั้งถะกระถางเลย เด้อจ้า มาจ้า มาปลูก <laughs> มาปลูก มาปลูกต้นไม้กัน เออ มาปลูกดอกไม้กันเด้อจ้า เบิ่ง อันข่อยเฮ็ดงานซุมื้อซุมื้อได้หยุดได้มื้อเดียวคือมื้อนี้เด้อจ้า มีเวลาก็เลยแบบว่าไปซื้อดอกไม้มาปลูก อันใส่กระถางของปู่ นั่นแหละ ก็เลยบอกว่าไอ้บอกแฟนว่า อันมันถึงเวลาปลูกไอ้ ไอ้ดอกไม้แล้ว เพราะว่าไอ้ดอกไม้ของปู่อันเก่านั้นมันตายไปแล้วเด้อจ้า เพราะว่าอันหน้าหนาวมันก็ตายไปเบิด มันตายมันสิมีบางต้นขึ้นมา แต่บ่เอาเด้อจ้า เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่เบิดเลยแล้วก็เก็บถิ่มตั้งบักหลายเด้อจ้ากระถางของปู่เพราะว่ามันเรียงมันเรียงรายกันไปโพดเก็บไว้แต่อันที่แบบว่า หนักๆอันที่เราซื้อมาแพงๆกระถางแพงๆเด้อจ้าเบิ่งดูเนี่ย มันเบิ่งเก่า แต่กระถางแบบจั่งซี้ มันเป็นอิฐอีหลีเนาะ มันก็สิอยู่ประมาณร้อย ร้อยปอนด์เจ็ดสิบกว่าปอนด์จั่งซี้เด้อจ้า มันก็สิแพงแหน่เพราะมันเป็นอิฐ มันเป็นอิฐเด้อจ้า เหมือนกระถางอันนั้นเด้อจ้าเบิ่ง มันเป็นอิฐ แล้วเขาก็มาเฮ็ดลวดลายแล้วเราก็ซื้อมานานแล้วล่ะ เพราะว่าอ่าเบิ่งแล้วมันก็เก่าแล้วเก่าหลายแล้วจั่งซี้นะ แหละ มาจ้ามาปลูกต้นไม้กัน มาเด้อ ผู้ใดก็ได้ เอิ้งโอ๊ยแปลงกล้องกันมา มา ปลูกต้นไม้สวยๆเด้อจ้ามา เบิ่ง ก็ขึ้นมาจั่งซี้ จั่งซี้เด้อจ้า ใส่อันนี้อันนี้นะ ใส่สามอันก็เต็มแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้น โอเค สิใส่แน่นๆสองอันก็เต็มเด้อจ้าอุ้ยใบกับอันนั้นดีเบิ่งดอกอันนี้เขาเอิ้นดอกอีหยัง Begonia non stop bedding plant เอ้าติคือว่า bed คือว่าปลูกที่นอนมันบ่แม่นโอ๊ยนี่เอาเอาใส่อันน้อยๆก็ได้เบิ่งโอ้ยขายไหมเบิ่งดูต้นตีดเดียวหนึ่งเบิ่งก็บ่ได้เลือกเนาะเก็บจับจับจับมาแล้วก็ใส่เลยเสียเอามันก็สิใหญ่อยู่ดอกปลูกสามอันเอาไปใส่อีกกระถางหนึ่งก็เด้อกระถางหนึ่งอยู่พุ่นอยู่พี่เด้อจ้าโอ้ยแบตเตอรี่ก็สิเบิดโอเคนี่มันยกมันยกบ่ได้เด้อจ้าก็ต้องแบบว่าไอ้ปลูกปลูกแล้วไว้แล้วไว้ให้แฟนเรามายกให้เด้อจ้ามาจัดให้ลูกใส่รูนี้ใส่นี้นี่นะคะนี่เอาแล้วหมดแล้วอันหนึ่งอาจารย์มาปลูกต้นไม้กันนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะสองอันสิบสองปอนด์แต่สีนี่เนี่ยใบเสียนะไม่รู้ว่าเป็นดอกสีอะไรก็ไม่รู้นะคะนะเขาบ่บอกไว้เนาะว่าเป็นสีนั่นสีนี่เสียต้นลูกมาช่วยปลูกดอกไม้หน่อยลูกเพิ่งดูเอานี่ออกใส่เนี่ยอ่ะขยับขยับหน่อยลูกให้เขาเข้าด้วยอืมอืมใส่อันนี้เอานะคะใส่ แล้วเราก็ มาเด้อมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆบ้านปู นี่บ้านปูเบิ่งตากผ้าไว้พุ่นเด้อจ้า มาเบิ่งต้นอันนี้ข่อยหมากก็เต็ม หมากกำลังเป็นตาแซ่บเบิ่งดูต้นน้อยๆ หมากขึ้นเต็มต้นเบิ่งดู เบิ่งดูต้นน้อยๆหนึ่งต้นเตี้ยๆหนึ่งเบิ่ง เบิ่ง แซ่บแซ่บเด้อจ้าอันที่ว่าไปปลูกอยู่สวน ไปปลูกอยู่สวนแล้วบัดนี้อั่นสวนสวนผักบ่ได้ไปเฮ็ดอีกแล้วเด้อจ้า เพราะว่าอ่าบ่ได้ไปนานบ่ได้ไปดูแลนานเพิ่นเลยบ่ให้เฮ็ด ต่อจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยแบบ อ่าเพิ่นคงสิเฮ็ดเองมั้ง เบิ่งดูจ้างเขามาล้างอั่นพื้น ไอ้ข้างนอกเด้อจ้า พื้นข้างนอกบ้านปู่ เบิ่ง บรรยากาศพุ่นภูเขาทางพุ่นเด้อจ้า นั่นแหละโอเค เอาคลิปมาฝากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อข่อยอั่นบ่มีเวลาเฮ็ดเพราะว่าอั่นเฮ็ดงานซุมเบิดไอ อ่าอาทิตย์นี้เฮ็ดซุมื้อเด้อจ้า จันทร์ถึงอาทิตย์หยุดวันเดียวคือวันนี้วันศุกร์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อข่อยเฮ็ดงานข่อยเฮ็ดเวียก ถ้าข่อยบ่เฮ็ดเวียกกะโอ้ย มันก็บ่สมชื่อข่อยแล้วเนาะ เอ้า คือมาหล่น เบิ่งดู มันหล่นเฮากินแล้วมันคล้ายๆบักยมบ้านเฮาเด้อจ้าเนี่ยมะยมบ้านเรา แต่มันสิบ่เปรี้ยวจี๊ดคือมะยมบ้านเราเพราะมันก็สิเปรี้ยวแบบน่ากินเวลาเฮากินกับไอ้ไอ้พวกไอ้อั่นไอ้อิหยังพวกน้ำพริกจั่งซี้ น้ำพริกเกลืออิหยังไปกินปีที่แล้วแซ่บแซ่บ แต่พอปู่เสียแล้วก็เลยบ่ได้ไป อั่นเฮ็ดต่อเพราะว่าเราบ่มีเวลาไปเด้อจ้า ไปแล้วเด้อ ใช้กระแสจิตฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ